บนอิ่มเอิบค่ะ เป็นผู้ป่วยโรคไตตอนนี้ล้างไตอยู่อาทิตย์ละสามวัน เขาบอกว่าเป็นโรคไตนี่ต้องยาหมออัดเลย เราก็บอกไตอ่ะใครจะมารู้ดีเท่าเราไม่ได้ เบาหวานใครจะมารู้ดีเท่าเราไม่ได้เพราะเรารักษามาสี่ปี
วันนี้เดี๋ยวอันจะขอแนะนำผู้ใช้ใช้ผลิตภัณฑ์จริงนะคะ ก็คือชื่อพี่อุบลนะคะ อิ่มเอิบนะคะ
ก็ขอสวัสดีอีกครั้งนะคะทุกท่านดิฉันอุบลอิ่มเอิบค่ะ เป็นผู้ป่วยโรคไตตอนนี้ล้างไตอยู่อาทิตย์ละสามวัน ก่อนที่จะเป็นโรคไตเนี่ยเคยเป็นมดลูกใหญ่อะมดลูกมันโตในท้องเนี่ยแปดกิโล แล้วช่วงนั้นไปผ่าตัดพอผ่าตัดแล้วน้ำตาลมันขึ้นสูงในเลือดอะสามร้อยเก้าสิบหมอก็บอกว่าเป็นภาวะเบาหวาน มีอยู่วันหนึ่งมันอาเจียน แล้วก็ความดันสูงตัวบนสองร้อยตัวล่างร้อยหนึ่ง
ต้นเรื่องเลยเนี่ยของพี่อุบลคือเป็นโรคเบาหวานแต่ไม่รักษาเพราะรู้สึกว่ารักษาตัวเองไหวไม่กินยา
เป็น เบาหวานเนี่ยเขาต้องกินยาไงคุมคุมน้ำตาลในเลือดแล้วก็ปล่อยเลยปล่อยมาหลายปีจนกระทั่งอาการที่เป็นก็คืออาการของโรคไตเนี่ยความดันจะสูงแล้วน้ำมันจะท่วมปอดหายใจไม่ทันก็จะบวมบวมแล้วมันก็คันคันแล้วมันอาเจียนอาเจียนแล้วก็น็อกเนี่ยที่เป็นอยู่หมอก็บอกว่าความดันสูงเนี่ยภาวะอาจจะเป็นไตก็เลยเอาหมอโรคไตมาพอหมอโรคไตมามาดูค่าคีตานีนอยู่ระดับห้าหมอบอกมีโอกาสล้างไตเสร็จแล้วถ้าล้างไตเนี่ยมันต้องล้างหน้าท้องแต่เราผ่าตัดหน้าท้องก็ล้างไม่ได้มันต้องล้างเส้นเลือดล้างเส้นเลือดเนี่ยมันต้องครั้งละ สองพันห้าร้อย ถ้าเป็นโรงพยาบาลเอกชนถ้าเป็นโรงพยาบาลหลวงก็ หนึ่งพันห้าร้อย อาทิตย์หนึ่งก็ สามพัน แล้วมีค่าใช้จ่ายอีกหมอก็เลยสงสารหมอทำเลือดส่งไปกรุงเทพหมอบอกว่าระดับห้าอยู่ได้ สองสาม เดือนเป็นหกเป็นเจ็ดเลยขึ้นระดับเจ็ดเลยแล้วหมอบอกว่าคนที่อยู่กับหมอเนี่ยหนึ่งร้อยคนหมอจะได้รักษารักษาอยู่สี่สิบคนหกสิบคนจะหมอจะไม่ได้รักษาคือไม่มีชีวิตเสร็จแล้วหมอก็เจาะเลือดล้างไตเลยล้างฟอกเลือดเลยมันก็เริ่มเริ่มหายใจได้ตัวบวมลดลงอาการคันลดลง
เวลาล้างไตเนี่ยความรู้สึกมันเป็นยังไงบ้างคะมันเพลียมันยังไงคะตอนช่วงแรก
ออกมาเนี่ยเหมือนซอมบี้เลยเดินไม่ได้ไม่ไหวเดินต้องเอารถไปรับหน้าที่ล้างไตมาถึงบ้านก็นอนสลบเหมือนเหมือนคนตายอ่ะรุ่งขึ้นก็ต้องไปล้างอีกแล้วเนี่ยเนี่ยชีวิตก็จะเป็นเหมือนซากศพอ่ะ
เป็นอย่างนี้มาน่าจะประมาณสามปีแล้วเนาะสามปีแล้วใช่ไหมคะสามปี
สามปีแต่ในตอนนี้ล้างล้างไตปีที่สี่นะกันยาปีที่แล้วมีเพื่อนเขาบอกว่าเป็นโรคไตนี่ต้องยาหมออัดเลยเราก็บอกไตอ่ะใครจะมารู้ดีเท่าเราไม่ได้เบาหวานใครจะมารู้ดีเท่าเราไม่ได้เพราะเรารักษามาสี่ปีแล้วก็โรคไตไม่มีทางหายเพราะไตเนี่ยเซลล์ไตเนี่ยมันเสียไปแล้วเพราะของเราเนี่ยมันเหลือแค่ห้าเปอร์เซ็นต์มันฉี่ไม่ออกแล้วด้วยนะแล้วก็ค่าน้ำตาลเนี่ยมันสูงเนี่ยเราต้องต้องฉีดอินซูลินสิบ unit เนี่ยนี่คือเนี่ยเนี่ยที่มีปัญหาโรคไตแล้วผมร่วง
นี่คือตอนกำลังล้างใช่ไหมคะช่วงล้างผมร่วงอ่า
ช่วงหลังจ้ะแล้วก็ เนี่ยล้างแล้วผมร่วงเนี่ยเมื่อก่อนที่เจาะที่หน้าอกนะเจาะเจาะเลือดที่หน้าอกเนี่ยที่เห็นเป็นแผลน่ะทีนี้บอกว่ายายาหมอหมออรรถพงศ์เราเนี่ยก็เออเออก็อย่างนั้นแหละมันมันก็เหมือนยาอื่นๆอาหารเสริมอื่นๆเนี่ยเนี่ยบวมเต็มที่หมอบอกบวมอันนี้หมอสั่งตายแล้วนะหมอบอกว่าอาจจะติดเชื้อในกระแสเลือดด้วยตอนนี้อาจจะไม่ได้อยู่วันนั้นอ่ะไม่อยากคุยกับใครเลยถ้าคุยเรื่องนี้น้ำตาลจะไหลมันเหมือนเราเฉียดตายอยู่เส้นยาแดงผ่าแปดพอออกจากโรงพยาบาลมาก็มาได้ไอตัว Q-Herb คิว เอท นี่แหละหมอยังไม่รู้นะที่เราซื้อไปอ่ะเขาหมอเขาก็คุยถึงเรื่องยาหมอเราก็บอกว่าพี่เนี่ยป่วยเป็นโรคไตระยะสุดท้ายฟอกไตที่ละสามวันพี่จะต้องกินยังไงหมอก็เห็นหน้าเนาะทั้งดำทั้งผอมหมอเขาบอกว่าพี่อ่อนแอเกินไปให้พี่กินอย่างละเม็ดก่อนนอนพอทีนี้พี่กินไปวันที่สี่วันที่สี่กันยาปีหกสามนะพอวันที่หนึ่งตุลาพี่ไปหาหมอที่พระนารายณ์หมอบอกว่าเลือดค่าครีเอตินีนลดลงจากเจ็ดอ่ะจากระดับเจ็ดอ่ะเหลือ
อืม อืม
ห้าจุดหนึ่งสาม แล้วก็กลูโคสอ่ะไอ้น้ำตาลจากสองร้อยเก้าสิบอ่ะเหลือเก้าสิบสอง
อืม
เอ็นอ่ะเคยตั้งสี่สิบสองมันเหลือยี่สิบห้าค่า บี ยู เอ็น คือค่าไตจากเนี่ยมันเป็นลดระดับลงหมดเลยเราก็เลยมาบอกเออมาเจอหมออีกทีหนึ่งบอกพี่หมอเนี่ยค่าเลือดพี่เป็นแบบนี้แล้วหมอบอกเอางั้นพี่กินเช้าเย็นเลยให้กินเช้าเย็นได้ก็เลยกินมาเช้าเย็นพอหลังจากกินไปหนึ่งเดือนค่าเลือดดีพอกินไปสองเดือนหมอเนี่ยเคยพูดว่ายาของหมอเนี่ยหนึ่งไปช่วยองค์รวมอวัยวะสองอีตัวเม็ดแดงไปช่วยเรื่องเลือดนั่นร่างกายคนเราถ้าอวัยวะดีเลือดดีมันก็คือดีให้พี่
อืม
ไปติดต่อกันให้ได้หกเดือนพี่จะเยาว์วัยมาสองปีก็คือก็จะฟื้นตัวได้ถึงย้อนไปสองปีได้ไตก็จะย้อนไปสองปีได้ปอดจะย้อนไปสองปีได้แสดงว่าเราต้องแข็งแรงขึ้นก็เลยทานยาหมอเช้าเย็นเช้าเย็นอย่างนั้นแต่โดสของหมอเนี่ยต้องสองเม็ดเช้าอย่างแดงสองเม็ดอย่างเหลืองสองเม็ด
อืม